สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 2566 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสายทหารวิ่ง ผมได้มาอีกหนึ่งใบนะครับ ใบนี้สูตรของอาจารย์ได้เลข1ทุกท่านได้เลข1มาลุ้นกันครับ1จะมาไหม โชคดีจงเป็นของท่าน วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับ 1/9 2566 ถัดมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่ง2ตัวของบาย ทิเบิลพี สูตรของอาจารย์ได้3กับ6ทุกท่าน3กับ6งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับสูตรนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นหลักร้อยของอาจารย์ สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น6ตัวนะครับได้2 4 5 6 7 8ทุกท่าน2 4 5 6 7 8มาลุ้นกันตัวไหนจะมาหลักร้อย ถัดมาครับจะเป็นแนวทางรูปแบบนี้อาจารย์จะมีแนวทาง วิ่งบนเลขวิ่งตัวเดียวมาพร้อมกับเลขชุด งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ ปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดทุกท่านหลุดลงไปล่าง เลขชุดก็มี6 7นำงวดเก่ามาให้ทุกท่านได้ พิจารณาดูเป็นทางเดินเลขของอาจารย์นะครับ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบฝั่งทางขวา 1/9 2566 อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนมาที่เลข1คู่โต๊ดที่อาจารย์ให้ มาเป็นแนวทางก็มี 1 2 1 3 1 4 1 5 แล้วก็ 16 ระวังเบิ้ลหามเรียง สัญจรสระบุรี จัดไปครับชอบแนวทางของอาจารย์ก็สามารถเก่งได้หมดเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมาลงไปล่างเนาะ ถัดมาครับ ก็จะเป็นแนวทางรูปแบบนี้ทุกท่านข้อมูลล่างคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงไปให้แล้วก่อนหน้านั้น เพิ่มเติมก็คือใบฝั่งทางขวาเป็นข้อมูลบน อาจารย์ให้แนวทางวิ่ง3นะครับ เลขชุด3ตัว ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี673กับ473ตามนี้ครับข้อมูล2ตัวบนผมก็ลงไปให้แล้วเนาะก่อนหน้านั้นรับข้อมูลชุด3ตัวพร้อมกับเลขวิ่งของอาจารย์ไปด้วย ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น3ตัวของ SSS งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์นั้นเข้า2ตัวเลยทุกท่าน มี7กับ8ที่เข้าหลักร้อยกับหลัก10งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบฝั่งทางขวา 1/9 2566 สูตรของอาจารย์ได้789นะครับงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านเด่นบนเลขเด่น3ตัว สูตรของอาจารย์ได้789ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์ เด่นล่างของอาจารย์งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับทุกท่าน งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้014นะครับ014ตามนี้ครับแนวทางของ SSS ถัดมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งบนล่างเลขวิ่ง2ตัวของแอดตีน้อย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี7นะครับ7ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างกันเลยทีเดียวเชียว หวยออก7 8 2 6 7ทางเดินเลขสูตรนี้ของอาจารย์2งวดหลังสุดเข้านะครับงวดใหม่ ก็คือใบฝั่งทางขวา 1/9 2566 สูตรของอาจารย์ได้1กับ2ทุกท่าน1กับ2ไปเก่งกันดูครับตัวไหนจะลงไปล่างตัวไหนจะไปข้างบน วันที่อยู่ด้านบนนะครับแนวทางของแอดตีน้อย ถัดมาครับใครรอแนวทางเด่น110หน่วยบนของแอดยอดเฮง มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี8ทุกท่าน ก็เข้าตำแหน่งหลัก10เนาะหวยออก782งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับวันศุกร์ที่1กันยายน 2566 สูตรของอาจารย์ได้235ทุกท่าน235จัดไปครับ แนวทางของแอดยอดเฮง มาลุ้นกันตัวไหนจะมาวิน มาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหนดีทุกท่าน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีนะครับ อาจารย์ให้แนวทาง เลขเด่น 2 ตัวมานะครับ บอกว่ามา 1 ตัวทุกท่าน สูตรของอาจารย์สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 7 ทุกท่านที่มา งวดใหม่ได้ 2 กับ 3 มาลุ้นกันครับ ตัวไหนจะมา มาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหนดี อีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์ชอบก็แคปหน้าจอเอาครับ ไม่ชอบก็ผ่าน ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี ผู้ชมจำใบด้านบนได้ไหมครับ เลขชุด2ตัว ที่อาจารย์ให้มา เพิ่มเติมทุกท่านตรงนี้เป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อยของอาจารย์ได้ 6 7 8 แล้วก็จะมีชุด2ตัวที่อาจารย์วงกลมมาให้นะครับ ก็มี 29 21 แล้วก็ 30 อาจารย์จับเป็นชุด3ตัวมาให้อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ จับจากสูตรอาจารย์ว่าแบบนี้ ชอบก็รับไปพิจารณาดูนะครับ ทั้งหมด 9 ชุดด้วยกัน อีกหนึ่งแนวทางครับ อาจารย์จับมาให้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสนบนเลขเด่น 4 ตัวของแอดลิส งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 8 เข้าตำแหน่งหลัก 10 แถมเลข 7 มาด้วยนะครับ เข้าตำแหน่งหลักร้อย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 2 3 4 5 ทุกท่าน 2 3 4 5 แนวทางสนบนนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน แนวทางของแอดลิส ต่อมาครับจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนเลขเด่น 4 ตัวของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเข้าต่อมีเลข 8 เข้าหลัก 10 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ 1 2 3 4 ทุกท่าน 1 2 3 4 แนวทาง 10 หน่วยบน ถัดมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกลม ใบนี้เป็นข้อมูล 2 ตัวบนโต๊ดตรง งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้า 2 ชุด มี 72 กับ 82 ทุกท่าน อยู่ตรงนี้นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาใบนี้ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไปเก่งไปดึงชุดเด่นกันดู ชุดไหนจะมาครับ ข้อมูล 2 ตัวบนตรงโต๊ด ถัดมาก็จะเป็นแนวทางรันดาวนะครับ วิ่งล่างเลขวิ่ง2ตัวของแอดเก้ อาจารย์ให้เด่น5รอง9ทุกท่านเด่น5รอง9งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์ วันที่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ 1/9 2566 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่าง เลขเด่น4ตัวของแอดว่านนะครับว่านนเรศวร สูตรของอาจารย์ได้1579ทุกท่าน1579แนวทางเด่นล่างของอาจารย์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขมาล่างเลขเด่น4ตัวของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาผม ได้มาจริงๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ลงให้ทุกท่าน จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นเข้าเลข7นะครับ หวยออก67งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้1235ทุกท่าน1235แนวทางเลขมาล่างของแอดแสงเดือน อีกหนึ่งข้อมูลนะครับใบนี้เด่นล่างเลขเด่น3ขออภัยเลขเด่น4ตัวของแอดคานนะครับงวดที่ผ่านมาผมได้มาอยู่ทุกท่านแต่ว่าไม่ได้ลงให้แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข7นะครับที่เข้า งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสูตรของอาจารย์ได้8236ทุกท่าน8236ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ 1/9 2566 ถัดมาครับก็จะเป็นแนวทางเด่นสนล่างเลขเด่น3ตัวของอาจารย์เสือคิมชากังราว สูตรของอาจารย์ได้890ทุกท่าน890ต่อมาครับใครรอแนวทาง เด่นหลัก10ล่างหนูน้ำสมายมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับทุกท่านขออภัย หลุดไปเข้าหลักหน่วยทุกท่านหลุดไปเข้าหลักหน่วย หวยออก67เนาะเก่งได้หมดเลยทุกท่านทั้งหลัก10หลักหน่วยเลยนะครับ งวดใหม่อยู่ตรงนี้ครับสูตรของอาจารย์ได้935ทุกท่าน935ใครถามหาใครรอแนวทางของอาจารย์ แคปหน้าจอให้ไวครับอาจารย์ให้มาแล้วอีกตัวอะไรดีทุกท่าน จับเข้าคู่กันดูเนาะ ต่อมาครับ ปฏิทินหลัก 10 ปี 2566 ของแอดมินเจม ใครถามหาครับ มารับไปเด้อแนวทางของอาจารย์มาแล้วครับ 1 กย 66 สูตรของอาจารย์ได้ 6173 ทุกท่าน 6173 แนวทางของอาจารย์ก็สามารถเก่งได้หมดเลยนะครับ หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วย มาต่อกันที่แนวทางศาลาพักใจมาแล้วทุกท่าน งวดที่ผ่านมาเลขในตารางของอาจารย์นี่มาครบบนล่างเลยนะครับ ตัวเลขของอาจารย์ก็มีเลข 2 เลข 8 เลข 7 แล้วก็มีเลข 6 หวยออก 8 7 2 6 7 งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปทุกท่าน ฝั่งทางซ้ายก็จะเป็นข้อมูลเลขเด่นนะครับ ด้านบนมี 4 กับ 5 ข้างล่างมี 6 กับ 7 ชุดเบิ้ลอยู่ตรงนี้ เลขในตารางด้านบนของอาจารย์ มี 3 กับ 4 ตรงกลาง 2 9 5 ข้างล่าง 7 6 ทุกท่าน 3 4 2 9 5 7 6 จับเข้าคู่กันดูครับ 1 กันยายน 2566 แนวทางศาลาพักใจ ปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ